The Science of ageLOC Insight ความมหัศจรรย์ของชีวิตเริ่มต้นตั้งแต่วินาทีที่เกิดการปฏิสนธิกันของสเปิร์มและไข่ จากเซลล์เพียงหนึ่งเซลล์ได้ถูกแบ่งออกเป็นล้านล้านเซลล์เพื่อสร้างอวัยวะต่างๆ และเมื่อทุกขั้นตอนเสร็จสมบูรณ์ การกำเนิดของมนุษย์ก็เกิดขึ้น และด้วยกฎของธรรมชาติที่ร่างกายของคนเราต้องเกิดการเสื่อมชราอย่างยากที่จะหลีกเลี่ยง สัญญาณแห่งความชราไม่ได้ปรากฏแค่สิ่งที่มองเห็นภายนอกเท่านั้น ความรู้สึกเหนื่อยล้า สมองตื้อ ความคิดเชื่องช้า ขาดสมาธิ รวมถึงความรู้สึกทางเพศที่ถดถอยลง ล้วนแล้วแต่เป็นสัญญาณเตือนว่าร่างกายของคุณกำลังเสื่อมชรา แก่ลง แก่ลง ซึ่งเป็นผลจากความแก่ที่เกิดขึ้นกับเซลล์ภายใน เหตุใดจึงเป็นเช่นนั้น ย้อนกลับเข้าสู่ภายในเซลล์ของร่างกายที่ประกอบขึ้นจากเซลล์นับล้านล้านเซลล์ เมื่อลึกลงไปในเซลล์เหล่านั้น เราจะพบกับองค์ประกอบสำคัญที่เป็นแหล่งพลังงานให้แก่เซลล์ที่เรียกว่าไมโตคอนเดรีย ในวัยเด็กไมโตคอนเดรียจะทำหน้าที่สร้างพลังงานให้แก่เซลล์ได้อย่างเต็มประสิทธิภาพ เมื่อเซลล์ได้รับพลังงานเต็มที่ ก็จะส่งผลให้อวัยวะต่างๆของร่างกายทำงานเต็มประสิทธิภาพเช่นกัน ดังนั้นเมื่อเรามองภายนอก เราจึงดูเด็ก ดูหนุ่มสาว ผิวพรรณอิ่มเอิบ ส่วนภายในก็จะถูกแสดงออกมาในรูปของความสดชื่น กระปรี้กระเปร่า ความคิดฉับไว แต่ทุกอย่างย่อมเสื่อมไปตามกาลเวลา เช่นเดียวกับสาย ดี เอ็น เอ ของไมโตคอนเดรีย ที่จะค่อยๆถูกทำลายตามวันเวลา ทำให้ไมโตคอนเดรียหมดสภาพการทำงาน ส่งผลให้เซลล์เสื่อม เหลือไว้เพียงความแก่ชรา เหล่านักวิทยาศาสตร์ทั่วโลกต่างใช้เวลานานนับทศวรรษในการหาคำตอบเรื่องความเสื่อมชรา และที่ Nu Skin เราได้จับมือกับพันธมิตรทางวิทยาศาสตร์ LifeGen Technology จนในที่สุดได้ค้นพบเทคโนโลยี ageLOC ซึ่งเป็นเทคโนโลยีหนึ่งเดียวที่จะเอาชนะความเสื่อมชรา โดยเน้นที่ต้นเหตุของความเสื่อมชราอย่างแท้จริง เพราะเทคโนโลยี ageLoc สามารถเข้าไปปรับการแสดงออกของยีนให้กลับคืนสู่ความสมดุลเหมือนเช่นวัยอ่อนเยาว์ จากการวิจัยพบว่า แพทเทิร์นสีของกลุ่มยีนวัยชรา จะสามารถเปลี่ยนกลับสู่สมดุลเหมือนแพทเทิร์นสีของกลุ่มยีนหนุ่มสาวได้อีกครั้ง เมื่อเข้าใจในหลักการนี้แล้ว จึงง่ายที่เทคโนโลยี ageLoc จะเข้าไปปรับระบบความสมดุลให้เสมือนวัยเยาว์หรือที่เรียกว่าการคืนความอ่อนเยาว์จากภายในนั่นเอง เทคโนโลยี ageLOC พิสูจน์ให้เห็นได้ด้วยการทดลองทางวิทยาศาสตร์ หนูฝาแฝดสองตัวนี้เกิดมาพร้อมกัน ได้รับการเลี้ยงดูที่เหมือนกัน หนูด้านขวามือ ได้รับสารอาหารจากเทคโนโลยี ageLoc หนูด้านซ้ายมือ ได้รับสารอาหารตามธรรมชาติ ในระยะเวลาที่เท่ากัน คุณจะเห็นถึงความแตกต่างที่สามารถพิสูจน์ได้ หนูด้านขวามือ ดูคล่องแคล่วว่องไว สุขภาพสมบูรณ์ ส่วนหนูด้านซ้ายมือ และดูเชื่องช้า แก่ชรา
การวัดขบวนการแก่ในระดับยีนเป็นเทคโนโลยีที่เราได้รับการจดสิทธิบัตรเป็นความก้าวหน้าอันยิ่งใหญ่ไม่มีบริษัทใดสามารถทำได้เหมือนกับเราครับ เทคโนโลยี ageLoc เป็นการปฏิวัติที่ยิ่งใหญ่ที่สุด เท่าที่ผมเคยพบมาทีเดียวครับถือได้ว่าเป็นความก้าวหน้าที่เหนือคู่แข่งจริงๆ
เทคโนโลยี ageLoc เท่านั้นที่จะล้มกระดานคู่แข่งอย่างเหนือชั้น และ Nu Skin เท่านั้นที่จะเป็นผู้นำตลาดต่อต้านความเสื่อมชราอันดับหนึ่งตัวจริง